สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐาปณีแก้วศรี สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมค่ะ จะมานำเสนอไดโอด อี ซี สอง ซี ศูนย์ สาม ซี ไดโอดประจุตัวแปรสำหรับ วี ซี โอ ยู เอส เอฟ วงดนตรี การประยุกต์ใช้งาน ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า จิกะเฮิรตซ์ ใช้งาน วี ซี โอ วงดนตรี คุณสมบัติ ต้านทานชุดต่ำ อาร์ เอส ศูนย์จุดห้าห้า โอห์ม ซูเปอร์แมน ที ยู หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ไซส์ และ ศูนย์จุดหก เมก มิลลิเมตร แพ็กเกจ รีดเลส ข้อมูลจำเพาะ คะแนนสูงสุด Absolute ที่ Data ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จาก จากตารางนะคะ พารามิเตอร์ ย้อนกลับแรงดัน สัญลักษณ์ วี อาร์ คะแนน สิบห้า หน่วยเป็นโวลต์ อุณหภูมิจังก์ชัน สัญ สัญลักษณ์ ที เจ คะแนน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส อุณหภูมิในการจัดเก็บข้อมูล สัญลักษณ์ ที เอส ที จี คะแนน ลบห้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส ลักษณะไฟฟ้าที่ Data ยี่สิบห้า จากตารางนะคะ พารามิเตอร์ ย้อนกลับปัจจุบัน สัญลักษณ์ วี บี อาร์ อาร์ เงื่อนไข ไอ อาร์ เท่ากับ สิบ นาโนแอมแปร์ คะแนน สิบห้า นาที หน่วยเป็นโวลต์ ย้อนกลับปัจจุบัน สัญลักษณ์ ไอ อาร์ เงื่อนไข วี อาร์ เท่ากับ สิบ โวลต์ คะแนนสูงสุด สองร้อย มีหน่วยเป็นนาโนแอมแปร์ ประจุ อินเทอร์มินอล สัญลักษณ์ C หนึ่งจุดศูนย์ โวลต์ เงื่อนไข วี อาร์ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ โวลต์ F เท่ากับ หนึ่ง เมกะเฮิรตซ์ คะแนน หกจุดห้า นาที สูงสุด แปดจุดสอง นาที มี มีหน่วยเป็นพิโกฟารัด C สามจุดศูนย์ โวลต์ เงื่อนไข วี อาร์ เท่ากับ สามจุดศูนย์ โวลต์ F เท่ากับ เมกะเฮิรตซ์ คะแนน สี่จุดศูนย์ นาที สูงสุด ห้าจุดสอง นาที มีหน่วยเป็นพิโกฟารัด อัตราส่วนระหว่างประจุ สัญลักษณ์ ซี อาร์ เงื่อนไข C หนึ่งจุดศูนย์ โวลต์ หรือ C จุดสาม โวลต์ คะแนน หนึ่งจุดหก นาที ความต้านทานชุดสัญลักษณ์ อาร์ เอส เงื่อนไข วี อาร์ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ โวลต์ ลบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์ มีหน่วยเป็นโอห์ม ขนาดประจุภัณฑ์ หน่วยมิลลิเมตร ก็จะมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะคะ หมายเลขหนึ่งจะเป็นขั้วลบ หมายเลขสองจะเป็นขั้วบวก ค่ะ ตรงนี้แคโทด แอโนด ค่ะ จากตารางแรงดันย้อนกลับนะคะ โดยที่ให้ F เท่ากับ หนึ่ง เมกะเฮิรตซ์ วี อาร์ เอฟ เท่ากับ ยี่สิบ เมตร วี อาร์ เอ็ม เอส จากกราฟ วี อาร์ เอส วี อาร์ โดยที่ให้ F เท่ากับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์ วี อาร์ เอฟ เท่ากับ ยี่สิบ เมตร วี อาร์ เอ็ม เอส แรงดันย้อนกลับ กราฟแสดงอุณหภูมิสภาพแวดล้อมที่ตา ค่ะ ดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ